สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้พักทานข้าวนะ ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายนะ เนี่ยที่ TTP เราอะมีโปรตีนมี product หลายตัวเลย แต่ว่าตัวที่ชอบที่สุดนะคือโปรตีนอันนี้เลยเนปาเนปรานะ whey protein isolate นะคะ เนี่ยค่ะเป็น product ให้ดูนะ ก็คือมันมีเป็นเวย์โปรตีน 99% sugar fat น้ำตาลไขมันศูนย์ โปรตีนสูง 87 กรัมต่อ 100 กรัม ก็คือคนเราต้องทานโปรตีนให้ถึงนะ คือน้ำหนักตัวเท่าไหร่ก็ต้องทานโปรตีนเท่านั้นนะคะ แล้วก็ไม่แต่งกลิ่นไม่มีสีไม่สังเคราะห์ไม่แต่งรสโปรตีนมีส่วนช่วยเสริมสร้างและคงสภาพของมวลกล้ามเนื้อ คนกินโปรตีน 1 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัม เนี่ยกระปุกนี้คือชอบมากเพราะว่าอะไรรู้ไหมคือมันไม่มีรสชาติอะเหมือนเรากินนมผงอะที่มันจืดอะนมจืดอะที่เป็นผงและโรยข้าวทานได้ ตัวนี้เขาบอกว่าผสมกับอาหารต่างๆ เช่น ข้าวต้ม โจ๊ก ซุป หรือเครื่องดื่มต่างๆ เช่นนมสมูทตี้ช็อกโกแลต แต่เปิดมาค่ะเขาจะมี เป็นกระปุกนะ แล้วก็เป็นฟอยล์อย่างนี้นะคะ แล้วก็มีช้อนตักนี่ช้อนตักแบบนี้เลยนะคะ ปริมาณที่ทานก็คือ1ช้อนนะคะ แล้วก็โรยข้าวไปเลยนะคะ โรยข้าวทานกับอร่อยมากเลยนะจริงๆ คือแบบติดนะทานทุกวันเลยเนี่ยค่ะ โรยข้าวทานได้เลย แล้วมันแบบก็คือรสชาติข้าวก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากนะ คือเป็นโปรตีนที่ทานแล้วดีมากจริงๆแนะนำเลยค่ะ